สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับวีซาพูเบอร์นะฮะวันนี้นะฮะอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับนั่นก็คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับหรือ Turntable นั่นเองนะฮะ Audio Technica นะฮะรุ่น AT-LP 8X นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะตัวนี้ผมอยากจะบอกว่าราคาของเขาอ่ะไม่เกิน 50,000 บาทก็ได้ของคุณภาพดีไปเลยในระดับ Audiophile High End เลยนะฮะค่าตัวนะฮะ 42,000 บาทครับผมประกันศูนย์ไทยนะครับ1ปีเต็มนะฮะอ่ะรุ่นนี้เป็น Semi Auto นะครับ Direct Drive Turntable นั่นเองนะครับซึ่งปกติเนี่ยเครื่องแผ่นเสียงที่จะเป็น Direct Drive เนี่ยจะหาค่อนข้างยากนะครับรุ่นนี้จะเป็นหนึ่งในนั้นครับที่อยู่ในท้องตลาดครับมันจะมาพร้อมกับตัวฝาครอบพลาสติกใสนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเสียหรือมันมีรอยเราสามารถซื้อเปลี่ยนได้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยที่คนที่เล่นเครื่องเสียงเป็นกังวลก็คือน้ำหนักของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับมีผลต่อการเล่นแผ่นเสียงเป็นอย่างมากนะครับถ้าน้ำหนักมันเบาเกินไปนะครับการสั่นสะเทือนเนี่ยมันก็จะมีมากใช่ไหมครับทำให้รายละเอียดของเสียงเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนักนะครับทำให้รุ่น LP8X นี้นะครับมีตัวน้ำหนักมีฐานนะครับที่แข็งแรงแล้วก็หนักแน่นมากๆเลยนะครับเป็นเหล็กทั้งดุ้นเลยนะฮะเป็นเหล็กหล่อขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับมันจะปรับระดับได้นะครับไม่ว่าบ้านเรามุมไหนนะครับหรือห้องของเราเนี่ยมันเอียงไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถที่จะปรับระดับน้ำเนี่ยให้มันเป็นระนาบเดียวกันได้นะครับโอเคนะฮะนี่คือจุดดีจุดแรกของตัวฐานของตัว LP8X นะครับอย่างที่2เลยนะฮะตัวนี้เนี่ยตัวแท่นหมุนของเขาเนี่ยเขามีตัวเป็นแผ่นรองเป็นตัวยางมาให้นะครับก็คือตัวนี้ทำให้มันนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เสถียรยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวฝาครอบของเขาเนี่ยตัวแท่นหมุนเขาเนี่ยก็เป็นเหล็ก ทั้งดุ้นเลยนะฮะแล้วเป็น direct drive ด้วยนั่นเองนะครับทำให้การเล่นแผ่นเนี่ยมันเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ลดอาการแบบว่าการหมุนที่ติดขัดนะครับเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับถัดไปเลยเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นการออกแบบเฉพาะของทางรุ่นนี้ก็คือตัว tone arm ของเขาจะเป็นรูปตัว J นะครับมันจะเป็นรูปตัว J มาเลยนะครับเขาดีไซน์มาเฉพาะนะครับ มันจะเป็นรูปตัว J มาเลยเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราวางหัวเข็มลงไปเนี่ยหัวเข็มก็จะอ่านไปตามวงของแผ่นไปเนี่ยได้อย่างราบรื่นได้มากที่สุดนะครับนี่คือลักษณะการดีไซน์ที่เขาออกแบบมานะครับทีนี้เนี่ย Head Shell ที่เขาให้มาครับจะเป็นรุ่น AT LT10 นะครับตัว Head Shell ตัวนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับทำให้นะฮะเราสามารถปรับแต่งกับหัวเข็มได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้เราเล่นเนี่ยได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับตัวหัวเข็มที่ให้มากับซีรีส์ LP8X นะครับก็จะเป็นตัว VM95E นะครับตัวยอดนิยมของทาง Audio Technica นะครับเป็นตัวหัวสีเขียวนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาของเขาก็ประมาณค่าตัว 1,990 บาทครับเวิร์ดคุณมาพูดว่าเฮ้ยโอ้โห ซื้อมาตั้ง 40,000 กว่าบาททำไมให้หัวเข็มแค่นี้เองอ่ะผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหัวเข็มมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคุณภาพเสียงนั่นแหละครับแต่ที่เขาให้มาเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยครับลองเล่นดูก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วได้ปรับแต่งได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะนี่คือจุดประสงค์ของเขาเลยนะครับมีจุดหนึ่งที่ผมต้องแจ้งนิดนึงก็คือตัวนี้เนี่ยเขาไม่มี built-in phono amp นะฮะทำไมถึงไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราเป็น บุคคลที่ค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของเสียงใช่ไหมครับผมแนะนำว่าเลือกแบบที่มันไม่มี built-in phono amp น่าจะดีกว่าครับเพราะว่าเราจะได้เลือก character phono amp ของเราได้อย่างมีอิสระนะครับเราอยากใช้แบบไหนก็ได้นั่นเองนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยพอไม่มี built-in phono amp เนี่ยมันเล่นยากไหมผมบอกเลยว่าไม่ยากเลยครับเล่นง่ายด้วยนะครับเพราะว่า phono amp เดี๋ยวนี้คุณภาพดีแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยนะครับเริ่มต้นหลักพันหลักหมื่นกลางๆเนี่ยคุณก็ได้คุณภาพที่โหดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับ phono amp เดี๋ยวนี้รองรับ2ระบบด้วยนะฮะเป็น MM กับ MC นะครับแต่ตัวหัวเข็มที่ให้มาเป็น MM นะครับตัวนี้ก็จะขับง่ายถ้าเป็น MC จะขับยากนะครับผมต้องบอกก่อนจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะสูงกว่านะครับ MC จะเหมาะกับชุดแบบที่คุณซีเรียสมากๆเป็นชุดหลักแสนหลักล้านละนะฮะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณเล่นฟังเพลงทั่วๆไปกับตัวนี้เนี่ยผมมองว่า MM ก็เพียงพอละนะครับ 5,000 ถึง 10,000 บาทเนี่ยผมมองว่าเป็นการ set up ที่เหมาะสมพอประมาณนะครับสำหรับการเล่นที่คุณได้สุนทรียภาพอย่างสูงสุดนะฮะอันนี้ผมบอกเลยแล้วมีคนถามแน่นอนครับว่า Direct Drive อ่ะเอาไปเล่น DJ ได้ไหมนะฮะต้องมีคนถามแน่นอนนะครับ Direct Drive เหมือน Technics เนี่ยเอาไปเล่นถูแผ่นเหมือน DJ แบบ Technics ได้ไหม ผมพูดอย่างนี้เลยครับว่าอย่านะครับตัวนี้ทำมาเพื่อฟังเพลงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับอย่าได้เอาไปใช้งาน DJ นะครับมันไม่ได้เหมาะสมในการทำงาน DJ นะครับผมนะฮะซึ่งหลายๆคนก็จะคิดอยู่เสมอครับเฮ้ยสเปคมันคล้ายๆกันเอาไปแทนกันได้นะมันไม่ได้ครับจุดประสงค์เขาทำออกมาไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณรักแผ่นรักการฟังเพลงนะครับแล้วคุณซีเรียสการฟังเพลงมากๆตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะไป DJ ด้วยนะครับแนะนำไปดูรุ่นอื่นๆดีกว่านะครับที่แยกไปทำงานไปเลยหรือจะเป็นสายแบบได้2ทางก็ดู Technics ไปเลยหรือถ้าเกิดจะสาย DJ ก็ไปดูรุ่นที่มันเป็น DJ เดี่ยวๆไปเลยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมวีซัพพอร์เตอร์นะครับต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ